ไอ้เหรอน้องก็อยากกินมะม่วงอ่ะ
เออ เออ
ต้มปาก
อ่ะหนูกินก็เดี๋ยวไปถามมันก่อนเนอะ เพื่อมันจะขางโห
โอ้น้องก็อยากอ่ะ
เออเดี๋ยวไปถามมันก่อน
มันเป็นมะม่วงแก้มแดงด้วยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ไอ้หามันกำเนิด
โอ้ขวัญ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อย่างเหิน
น้องแนนมันอยากกินมะม่วงต้นแน่ฮะน่ะ นี่ได
โอ้ ว่าไปเลยเหิน
ฮะ
มะม่วงน้อยอยู่
ก็มันแค่อยากยี่ได้มาน่ะ
ผมติ้วน้ำหดพวกแขนก็จะร่อน
ก็จะเราไปฮอตมะม่วงอ่ะ
หดมะม่วงมาได้นะมันได้ห้ามเลยไอ้เหิน
โอ้
ห้ามเด็ด ถ้าเด็ดมีเรื่อง
มันนี่อย่างถึงเด็ดมาได้อ่ะมัน
โอ้มันน้อยอยู่
เออ
มาให้กินมาให้กิน เดี๋ยวรอมันใหญ่ก็มากินนะ
ห้ามเด็ด
จำไว้นะห้ามเด็ดห้ามเด็ด
เออเออ
โอ้ทำโมสังโคเหียเตอร์ มันอย่างใดล่ำเหลือมะม่วงเฮาเฮาติ้วน้ำหดเฮาใส่ปุ๋ย มะม่วงยังน้อยอยู่เฮาประคบประงมก็หวังจะเอาไว้กินสุกหวังเอาไว้ขายให้มันกินใหญ่แหมน้อย มันไปได้จะได้มากินของเฮาสองคนนี่เข้าไหนยุ่งหั่น วันนั้นก็มากำวะกล้วยหายไปเป็นครัวบุ่น ไหวเนี่ยสองคนนี่นะ เฮ้ยไอ้เหินน้องแนนไอ้เหิน
เออ
จำไว้นะ บอกแล้วนะห้ามเด็ด อันมีเรื่อง ยุ่ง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 โอ้ยม่วงเฮาม่วงเฮาเฮาก็หวังว่าจะได้กินเนาะ
เอ้ยอย่างเงี้ยได้ดีเนี่ยน้องแนนมันจะกินติ๊กติ๊กแล้วไอ้ขวัญมันก็ห้ามเด็ดโอ้ยเอากล้วยนี่ไปให้มันหนึ่งอ่ะ เออกล้วยดิบอย่างมันก็ถ้าบอกมัก อย่างนี้ได้ดีเนี่ย โอ้ปวดหัวแต่เฮ้ย
ไอ้เหินน้องอยากกินแล้วเนอะ
ก็มันสั่งห้ามว่าห้ามเด็ดเนอะอ่ะแล้วมันจะเดือดฮื้อนะกะ
มันมาฮื้อเด็ดกะ
มันเพื่อเด็ด
จะคางยังมาแล้วมาเรือกันเต็มต้นเนี่ย
มันว่ามันน้อยอยู่
ออกไปได้กับบาเด็ด
เออมันต้องเด็ดมันอะ
กำมือดีๆเนอะ
กำอย่าง
มันมือเด็ดอ่ะ
โอ้หมดงานนี่บอกขึ้น
กำดีๆ
กำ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 
กำดีๆกำดีๆอ่ะ
กำกำแล้วกำแล้วกำ
กำดีๆอ่ะ
อืมอืม
กำดีๆเนอะ
เนี่ยเนี่ยได้นะ เออบอกเฮ้ย เออนี่ ปวดท้อ อ่ะ
อือ
เอาจนได้
อือมะม่วงก็ต้องกาม
ปวดท้อ โอ้
อือจริงอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจะกำนี่ฮือเนี่ย เออ โป้ ขลบปบปบปบ
อื ม
น้ำลายปะปุบ่ให้แฮนี่ พอแล้วบอก
อืมไก่มีสองแกนก่อน
โอ้เดี๋ยวส่งแกนก่อน
อืม ว้ายเอาว่ะ
เอออะไรอะไรจะไม่เดือดปะ
อิ่มแล้ว
ยิ้มละ
เดี๋ยวน้องไปกินน้ำก่อนกำก็ได้จะตกอ่ะ
โอ้ เอาเอาเอา ไปชอบกินน้ำเด้อโอ้ยแห่นี่เฮ้ย เจ้าแห่มาโดนกันไปเดี๋ยวนะโอ้พะฮะ โอ้แล้วมันมาเดือดได้ไงยี่ใดเนี่ย เอออย่าไปซ่อนไหนวะเนี่ย มานะ โอ้เหลือเกินเดียว ห้ามเด็ดอืมมันก็บัดเด็ดแต่เดี๋ยวที่ไปยุ่งฮะจ้ะนะ ถ้ามัน มาหันใส่นะไอ้ขวัญนะ มัน เดือดน้องแนนนี่ไอ้ย่างเอาไว้จะพอเอามันเนี่ยเอาม่วงซ่อนนี่
ไอ้เฮิน
อ่ะ
เฮ้ย
เออ เออ
อย่างใหญ่เนี่ยฮะ
ไอ้หยัง
บอกแล้วครับบอกแล้วนะแต่กี้บอกแล้วนะ
บอกว่า
ห้ามเด็ดบะม่วง
ห้ามเด็ดมะม่วง
แม่น
อันนี้มันได้เด็ดแล้วเนี่ย มันข้วนมันยังติดกิ่งนี่อยู่
โอ้ไอ้นี่ลบปดลบแปดนึกว่าเด็ดมากินไม่ว่ากินจูนี่
อืม ก็ห้าม
ปากนี่นะ
ห้ามเด็ดไง
ไอ้
ปากละ
เออ
เหิน
อีบ่ได้นะ
เออน้องแนนห้อง
ไอ้เหินทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ฮะ
ไปกินของไอ้ขวัญไอ้อย่างไอ้ขวัญห้ามเด็ดห้ามกินไปอย่ารอว่ามันใหญ่อ่ะ
ฮะ
ฮะ
อย่ามาเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
คือ
นะ เออนิสัยอีน้องแนนจะไปคบมันคนใหญ่อะพอฮะ ลักไว้ลักเงาก็ว่ามันบอก
ไปขวัญไปดีกว่า
เอา
ไป
อุ้ยคนมาดี
เฮ้ย เอาไปได้ให้กินก็ไปเลยเนี่ย
อืมอ๋อ จำไว้นะบ้าเฮ้ย
โอ้ แอร์นี่เบยฮะโดนขึ้นโดนลองกันไปเลยเนี่ยโอ้ยแอร์นี่เบยไอ้ขวัญไอ้ขวัญ